ถ้าคุณคิดว่าประวัติศาสตร์ที่เราเรียนมา คือเรื่องจริงทั้งหมด คุณกำลังจะได้รู้ความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ ผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่โหดเหี้ยมเกินกว่าหนังสือเรียนจะบันทึกไว้ พวกเธอหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์แต่เสียงกรีดร้องและเลือดยังคงไหลเวียนอยู่จนถึงทุกวันนี้ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกลบไป เรื่องราว These women were so violent, they were erased from history books. แสงจันทร์สีซีดทอดผ่านหน้าต่างแคบ ลมหนาวพัดลอดเข้ามาเหมือนเสียงครางเบาๆจากความมืด พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือน เสียงกรีดกรายของโลหะขูดกับหินดังขึ้นจากที่ไกลๆ หญิงสาวผู้หนึ่งก้าวออกมาจากเงามืด สายตาของนางดุจเปลวไฟที่พร้อมจะแผดเผาทุกสิ่ง เสียงโห่ร้องต่ำแผ่วเบา ดังสะท้อนกลับมาจากผนังห้องที่เย็นชื้น เงาของพวกนางหลายคนเริ่มปรากฏตามกำแพง ท่าทางแข็งกร้าวสองมือกำอาวุธแน่นจนเส้นเลือดผุดขึ้นมา ความเงียบกดทับจนเหมือนหายใจไม่ออก กลิ่นสนิมเหล็กและคาวเลือดลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หนักแน่นราวกับจะบดขยี้ความกล้าหาญให้แตกสลาย สายตาของผู้ฟังในห้องถูกบังคับให้จ้องไปยังพวกนาง ไม่มีใครกล้าขยับตัว ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระพริบตา หญิงนักรบคนแรกฟาดอาวุธลงบนพื้น เสียงดังสถานไปทั่วราวกับโลกทั้งใบสั่นคลอน หนังสือเก่าเล่มหนึ่งถูกฉีกขาดตรงหน้า หน้ากระดาษร่วงหล่นกระจัดกระจาย ตัวอักษรถูกลบหายเหมือนประวัติศาสตร์กำลังถูกกลืนกิน เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นท่ามกลางความมืด ร่างเงาของหญิงนักรบอีกคนพุ่งทะลุออกมา แววตาของนางเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งที่ไร้ขอบเขต ทุกคนในห้องสะดุ้งเฮือก หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก แสงไฟจากคบเพลิงสั่นไหว เปลวเพลิงโยกคล้ายกำลังหวาดกลัวพวกนาง เสียงกระซิบดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศ ประโยคสั้นๆฟังไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกเขาคือคนที่ลบชื่อเราออกไป เสียงหนึ่งแผ่วต่ำแต่แทงลึกเข้ามาในใจ หนังสืออีกเล่มถูกฉีกออก เศษกระดาษปลิวว่อนราวกับหิมะสีหม่นที่ร่วงหล่นจากเพดาน กลิ่นควันไฟผสมกับกลิ่นเนื้อไหม้ลอยอบอวลไปทั่วห้อง ทำให้ทุกคนแทบจะอาเจียนออกมา หญิงนักรบคนที่สองลากหอบไปตามพื้น เสียงโลหะขูดดังยาวยืด เหมือนเสียงร้องไห้ของผู้ถูกทรมาน พวกเขากลัวพลังของเรา เสียงโห่ร้องเย็นชาแทรกขึ้นมา เพราะเราแข็งแกร่งเกินกว่าที่ผู้ชายในประวัติศาสตร์จะยอมรับได้ เงาของพวกนางเติบโตสูงขึ้น ใหญ่จนบดบังผนังทั้งสี่ด้าน เหมือนกำลังกลืนกินห้องทั้งห้องให้จมหายไป ผู้ที่อยู่ตรงกลางเริ่มกรีดเล็บลงบนหน้าตัวเอง ร่องรอยเลือดแดงสดหยดลงบนหนังสือโบราณ และทันใดนั้นตัวอักษรสีดำก็พร่างพรูขึ้นมาเอง บรรทัดใหม่ปรากฏชัดเจน พวกเธอคือผู้ที่ถูกลบไปเพื่อไม่ให้โลกจดจำความรุนแรงของพวกเธอ เสียงกรีดร้องดังก้องจนโสตประสาทแทบแตกสลาย แสงไฟดับวูบลงในชั่วพริบตา เหลือไว้เพียงความมืดที่หนาแน่นและเสียงหัวใจเต้นกระหน่ำ เสียงหายใจดังชัดในความเงียบ แรงลึกหนัก ทุกจังหวะเหมือนค้อนกระแทกเข้าข้างหู ปลายเท้าสัมผัสกับน้ำบางอย่าง เหนียวข้นเย็นจัด กลิ่นคาวแรงจนสมองหมุนวน เงาร่างเคลื่อนไหวตรงเบื้องหน้า สายตาพยายามมองทะลุความมืด แต่กลับพบเพียงแววตาสีแดงเรืองรองคู่หนึ่ง จ้องตรงมาไม่กระพริบ ฝีเท้าหนักหน่วงเข้าใกล้ เสียงโซ่เหล็กกระทบกันก้องสะท้อน เหมือนเสียงโบราณที่ถูกปลุกขึ้นจากหลุมลึก แล้วแสงวาบก็ปรากฏ คมดาบแวววาวสะท้อนเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะถูกหยุดไว้ตรงลำคอ ลมหายใจร้อนจัดเป่ารดผิว กลิ่นเหล็กสนิมผสมเลือดสดแผ่ซ่าน หญิงนักรบยื่นหน้าเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแตกแห้งกระซิบอย่างแผ่วเบา เจ้ากำลังเห็นสิ่งที่โลกไม่ควรเห็น ความเย็นแล่นวาบไปทั่วร่าง ขาแข็งทื่อไม่อาจขยับ เสียงโห่ร้องอีกหลายเสียงดังรอบด้าน ใกล้ขึ้นเรื่อยขึ้น แล้วในความมืดนั้น มีบางสิ่งแตะลงบนบ่า หนักเย็นราวกับมือที่มาจากโลกหลังความตาย ไหล่สั่นสะท้าน ความเย็นแผ่ลึกเข้าสู่กระดูก เหมือนถูกดึงลงไปในหลุมที่ไม่มีทางขึ้น เสียงกระซิบดังชัดขึ้นข้างหู ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงของผู้หญิงหลายคนผสานกัน แผ่วเบายืดยาวจนหนาวสั่นไปทั้งตัว พวกเราถูกทำให้หายไป เพราะความรุนแรงของเราไม่อาจถูกเขียนไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เงาร่างปรากฏรอบตัว มากกว่าที่เคยเห็น ราวกับมีกองทัพที่ซ่อนอยู่ในความมืดนี้ ทุกคนแบกบาดแผล ร่างกายเต็มไปด้วยรอยสู้รบ แต่แววตายังคงลุกไหม้ด้วยความโกรธเกรี้ยว พื้นใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่น เสียงกระดูกแตกหักดังสนั่นจากใต้ดิน หนังสือที่ถูกฉีกก่อนหน้า กลับเชื่อมตัวเองขึ้นมาใหม่ อักษรสีดำทะยานขึ้นจากหน้ากระดาษ เหมือนควันพิษพวยพุ่งพุ่งสู่เพดาน หญิงนักรบที่ถือดาบยกคมขึ้นสูง สายตานางจ้องลงมาราวกับผู้พิพากษา ริมฝีปากเปื้อนเลือดยกยิ้ม ก่อนเปล่งคำที่ก้องสะท้อนทั่วทั้งห้อง เราจะถูกเขียนใหม่ด้วยเลือดของเจ้า เสียงกรีดร้องแตกกังวาน แสงวาบสีแดงฉานปกคลุมทุกสิ่ง ความมืดกลืนกินร่างกาย จนเหลือเพียงความหนาวเย็นที่กดทับหนักลง ลมหายใจติดขัด ร่างกายหนักอึ้งราวกับถูกโซ่พันธนาการ สายตาพร่ามัวแต่กลับเห็นภาพที่ไม่เคยรู้จัก ภาพสงครามที่เต็มไปด้วยเพลิงและเสียงร้อง ผู้หญิงหลายร้อยยืนแนวรบ โล่และดาบในมือเปื้อนเลือด เสียงตะโกนของพวกนางก้องสะท้อน สะเทือนฟ้าดินจนทุกสิ่งแตกสลาย หัวใจเต้นแรง เหมือนกำลังจะทะลุออกจากอก และทันใดนั้น ภาพหนึ่งชัดเจนขึ้นตรงหน้า ร่างหญิงนักรบผู้ยืนอยู่แถวหน้า ใบหน้าของนางเหมือนกับตัวเราเอง ทุกเส้นผมทุกแววตา ไม่ต่างไปแม้แต่น้อย เสียงกระซิบดังขึ้นจากรอบด้าน ดังก้องพร้อมกัน เจ้าคือหนึ่งในพวกเรา โลกทั้งใบหมุนคว้าง ความจริงกระแทกเข้ามาเหมือนคมมีด เลือดที่เปื้อนอยู่ในประวัติศาสตร์นั้น มีส่วนของเราเองแทรกอยู่ด้วย เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นรอบกาย หนักหนากดทับจนแทบหายใจไม่ออก ทุกเงาเริ่มเข้ามาใกล้ ร่างกายสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ แล้วมือที่เย็นจัดก็ยื่นออกมาจากความมืด คว้าแขนไว้แน่น ลากเข้าสู่ห้วงที่ลึกกว่าความมืด ลึกเกินกว่าที่แสงใดจะส่องถึง เสียงกรีดร้องดังสะท้อน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจากปากเราเองหรือเสียงของผู้หญิงนับร้อยที่ห้อมล้อมอยู่ ความมืดลึกลงเรื่อยๆ หนาวจัดราวกับถูกฝังในน้ำแข็ง แต่ในขณะเดียวกันก็แผดเผาเหมือนเปลวไฟกำลังลุกอยู่ใต้ผิว ทันใดนั้นแสงสีเลือดพวยพุ่งพุ่งขึ้นตรงเบื้องหน้า ปรากฏแท่นหินโบราณสูงตระหง่าน เต็มไปด้วยรอยแกะสลักเป็นรูปหญิงนักรบ ทุกสายตาจ้องตรงมาที่เรา เสียงกระซิบรวมกันเป็นประโยคเดียว ชัดเจนหนักแน่น เจ้าต้องเลือก หัวใจเต้นแรง หายใจติดขัด เงาร่างหนึ่งก้าวออกจากแท่นหิน ดวงตาสีดำสนิทจ้องลึกเข้ามา ริมฝีปากนางเคลื่อนไหวช้าๆ เจ้าจะหายไปเหมือนเราทุกคน หรือเจ้าจะกลับไปพร้อมแบกรับความโกรธแค้นของเราไว้ทั้งหมด สายลมแรงพัดจนเส้นผมสะบัด เสียงกรีดร้องจากใต้ดินดังลั่น เหมือนเสียงวิญญาณนับพันกำลังรอคำตอบ มือหนึ่งยื่นออกมา นิ้วเรียวยาวปกคลุมด้วยเลือดแห้งเกาะกรัง รอให้เราจับไว้ บรรยากาศรอบกายกดทับ ทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งหนักทั้งเบา เหมือนเวลาใกล้หยุดหมุน หัวใจเต้นแรงสุดขีด สมองตะโกนก้อง แต่ร่างกายกลับค่อยๆยื่นมือออกไป ปลายนิ้วสัมผัสถูกความเย็นจัด หนาวเหมือนน้ำแข็งพันธนาการ แต่ก็มีบางอย่างร้อนแรงซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนเปลวไฟกำลังลุกเผาในกระดูก เสียงกรีดร้องรอบด้านดังระงม พลังมืดทมิฬสั่นสะเทือน แท่นหินโบราณแตกร้าวทีละเส้น รอยแตกส่องประกายสีแดงฉาน สายตานับร้อยคู่ยังคงจับจ้อง ไม่มีใครกระพริบ ไม่มีใครละสายตา ทุกคนกำลังรอการตัดสินใจ เลือดของเจ้าจะเป็นถ้อยคำใหม่ในประวัติศาสตร์ เสียงนั้นกระแทกเข้าหู ก้องสะท้อนจนเจ็บปวด มือที่ถูกจับแน่นกระตุกดึงแรง ร่างกายถูกลากขึ้นไปยังแท่นหิน เสียงโซ่เหล็กดังครืด พันรอบแขนขาและลำคอ แสงสีเลือดปกคลุมทั่วร่าง ดวงตาเริ่มเห็นภาพที่ไม่อาจปฏิเสธ ภาพของตัวเอง สวมชุดนักรบเปื้อนเลือด ยืนอยู่ข้างพวกนางในแนวรบที่ไร้จุดสิ้นสุด เสียงหัวใจเต้นทีรัว ดังก้องจนบดบังทุกเสียงรอบข้าง แล้วเสียงประกาศก็ดังขึ้นชัด หนักแน่นเย็นเยียบ จากนี้ไปเจ้าจะไม่มีวันถูกลบเลือนอีก พื้นใต้แท่นหินแตกออก ความมืดพุ่งขึ้นกลืนกินทุกสิ่ง ร่างกายตกวูบลง ไร้น้ำหนักไร้ทิศทาง ดิ่งลงสู่ห้วงที่ไม่มีใครรู้จัก ร่างกายกระแทกกับพื้นแข็งเย็นเยียบ เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้องโล่งว่าง เมื่อดวงตาค่อยๆปรับเข้ากับแสง กลับพบว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว หนังสือเก่าเล่มหนึ่งวางอยู่ตรงหน้า หน้ากระดาษเปิดค้าง และบรรทัดสุดท้ายถูกเขียนด้วยหมึกสดใหม่ หมึกที่ยังคงหยดไหลเหมือนเลือด ตัวอักษรชัดเจน เธอกลับมาแล้ว ลมหายใจขาดห้วง ฝ่ามือสั่นระริก เมื่อก้มลงมอง ก็พบตราสัญลักษณ์สีแดงฉานปรากฏบนผิว รูปดาบไขว้กลางกะโหลกหญิง เหมือนรอยสักที่ไม่มีวันลบ เสียงกระซิบเก่าดังก้องขึ้นอีกครั้ง เบายาวแผ่วราวกับลมพัด เจ้าคือหนึ่งในพวกเรา จงแบกรับความโกรธแค้นที่โลกไม่เคยยอมรับ ห้องทั้งห้องกลับสู่ความเงียบ แต่ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ มันคือคำเตือน คือพันธนาการ คือประวัติศาสตร์บทใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น และตั้งแต่วินาทีนั้น ทุกครั้งที่ส่องกระจก จะมีเงาของหญิงนักรบโบราณยืนอยู่ข้างหลัง เฝ้าจับตา รอวันที่เลือดจะถูกหลั่งอีกครั้ง